สบายดีพี่น้องกับสบายดียามบ่ายพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มันนี้ยินดีหับส้มส่องของน้องพาโศกพี่น้อง ลงโทษพอตาก่อนพี่น้องเอ้ยมีแต่ไปประชุม
สวัสดีพี่น้อง
ไปประชุมมาแล้วก็ แดดแหละ บ่ได้ลงเฮ็ดเวียกน้ำหมู่ สั่งให้เพิ่นเข้าครัวพี่น้องเอ้ย ตำหมักถั่ว กินข้าวเที่ยงตำหมักถั่วก็สิป่นมะเขือแน่ <coughs> มะเขือเฮาเองนะพี่น้องมะเขือขาว <coughs> อาหารเฮาก็สิ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตำหมักถั่วป่นมะเขือแล้วก็ต้มไข่นำ อากระพึ่งขึ้นมาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย ไปตานาน ดูน้ำใส่อันหมักแตงแล้วแล้วก็ไปเก็บบักพริกซอย พวกสามหนุ่มเพิ่น น้องเมดกับน้องเนตน้องขีดเก็บบักพริก เก็บเฮากับบ่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยบักพริกถือโพดเก็บตากแห้งไว้กิน ไว้กินยามนา กินบ่เบิดก็ไว้ขาย มีผู้ซื้อก็ขายบัดยามนา มีแต่ไปแต่ประชุมหลายลงโทษ ลูกกับเมียขึ้นมาแดดไหม้หัวไหม้หัวจีจนลายตา
คงจังมันแดดทำบ่เศร้าเนาะ
หัว มันอยากแล้วเนาะ
ผมร่างไฟทิ้งนำเข้าไปเองเลย
พอดีสุกแล้ว อยากแล้วก็เลยพากันเหมาป้าน่ะยังบ่แล้ว ยังให้หนึ่ง มาดูที่พ้นมีดเนาะ มันตักเอามาแช่น้ำเลยไข่
น่ะไอ้บอกแกบ
อยากข้าวเที่ยงจะไล่ตาล่ะ ตำหมักถั่วใส่สมมักเล่นมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อใส่ปลาแดกตวงอีกครับ แซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้อง ต้มไข่
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นมาแต่เก็บบักพริกหิวเขา
มันจะที่แนวใส่
แล้วมันจะเค็มนะ
เข้มหนจังหลาบ
โอ้ย ฟังหน่อยเค็มโลดจังหลาบภาษาไม่เนาะ เค็มนี่จักสิเอาโทษตัวใดอีกแล้วใส่
อืม เข้มเอาน้ำลง
เอาโขกตัวนั้นมาแล้วเนาะใช้โขกตัวหนึ่งมาตามมาเพื่อน มันไปเบิ่งทางโขกใหญ่ อืม ต้นมะเขือน่ะ เอาลงเบิดโลด อืม
เบิ่งมันเอาไว้ดูมากเลยสิกินเบิ่งมันแซ่บบ่
อืม
หวานหวาน ใครก็มาใครก็มาเขือเขียว
คันหวานนะเฮาปิ้งแล้วเฮ็ดแจ่ว ปิ้งเนี่ยก็ได้แซ่บพอกันกับต้ม
คนสากผู้ผู้สากกระตู้ โอ้มันตำ
เอาหวานหวานบ่คือมะเขือเขียวมะเขือเขียว
ซิมมึงรู้แซ่บหรือบ่แซ่บ เค็ม จังได้บ้าง ใส่ยานเค็มเยอะนี่เนาะหาผงนัวเนาะ
บ่อยาก อยากแซ่บแต่ปลาแดกบ่นัว
บ่อยากแซ่บเลย อืมสิ ตำมะเขือ เสียงกันบ่ ตำเสียงกันเลย เอาลงวันนี้อันนั้นแหละใส่หอมลงเลย นี่แหละพี่น้องมาเด้อพี่น้องสุขุทุกคนเด้อกินข้าวเที่ยง
มาเลยปะลุง
หิวข้าวจนตาลาย
ขอเสียงก่อนเลยปะลุงเด้อ
สบายหมดเที่ยง
สบาย
เลิกไปยังไม่ใหญ่เด้อ
บ่ายสองโมง
ปิดกวนมาพริกกันยังไม่ได้แล้ว สกหน่อยท่านนอนรับบ่ โอ้ยสกหน่อยนอนรับแล้ว เดี๋ยวออกมาเลย
น่าน่าน่าแน่ อีนู่นลงเผา บ่
ฮะ
เดี๋ยวอีนู่นลงเตามันจะหรอก
อืมมัน
อาจจะบ่
ยังหาใกล้แล้ว
งัวถึงท้องหัวหน้าขึ้นนี้
มันบ่ควรเนาะ
ยังไปท้องดอก แล้วเขาเลือกมาไข่มา เอาเอา
เอาจมจังหน่อย
หนอเปาละหัวบ่
หัวจะให้มาละ
ฟัง
เอาอยู่นะ
ก็เก็ดเออเตียงกูได้ ปลาละหัวมันก็เบิดสองล้านไป
นั่ง
<coughs> ว่าปลาละหัว <coughs> ปลาละหัว ซื้อน้ำจับอีก มึงเด้อ เบิดสองพันกว่าบ่ อย่าให้มีเงินได้จะมี
และอำมาลาล่ะมาคิดเพิ่นน่ะจดไว้คักแน่ได้เท่าใดได้ เจ้า
อืม
บ่ได้กำหนดเลย
หนูจดเรือตำรวจเออ
มันนอนเรือนเสียไปนอนสวนแมลง
ใช่ใช่ใช่
ไผสิออกไปนอนสวนน่ะ
ว่าไปเองนี่แหละ
อ้าว
โอ้ยงุนเมื่อบ้านนะเมื่อตะแขกเลย
นอน เมื่อเช้านี้
อืม
อืม
เอ็งเพชรวานหนึ่งจะเป็นกันนะ โอ้ยงุนเมื่อเนี่ย เรื่องขายหมกเล็ง สิบโล พ่อมาจำได้แต่แปดโลที่นี่ก็เด้อมื้อหน้าเที่ยวให้วะ งูอะไรออกดอกมันบ่อยากอยู่ปะเนาะคือว่าแล้วมันเคยออก ไอ้มาเพิ่นเขาไปเบิดเลย
ไปมาหาเงิน
เงิน Data ยังสิบหกพัน สี่ร้อยสี่สิบ เอ็ม บี อายุการนำใช้วันที่สิบเจ็ดมื้ออื่นบ่ได้เนาะ เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ โทรพิเศษภายใน ประเทศ พันสองร้อยนาที ข้อความ สิบสี่พันเก้าร้อย
อ่า
หกสิบฉบับปาด
เพิ่นแม่ยายเฮาเข้างานต่อพี่น้อง ปิดบักพริก ปิดขวัญบักพริกตากพี่น้องเอ้ย เก็บได้สอบไป <coughs> เนี่ย ปิดขวัญ ปิดขวัญจังตากมันจังงาม ตากไว้กินดอกพี่น้องเอ้ย
ไปซี่สอบแล้วเฮา
บ่ต้องเสียขายดอก ฮะ
ไปซี่สอบแล้วเฮา
ลงได้สี่สอบแล้วเฮายังบ่ได้พอสอบอยู่ แต่ว่าสิอบไว้ซะก่อนมื้ออื่นจะสิตากว่ะ มันไม่ยายปิดขวัญถะ เข้าการนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย หาสอนกุ้งอีกก่อน เจ้าสั่งกุ้งจะสิได้หรือบ่แหละไปลองเบิ่ง ไปสอนแต่ยามมื้อเช้า นี่ยามมื้อแลงจักสิได้หรือบ่ได้ยังพันหุ ลองเบิ่งก่อน ให้น้องเนยกับน้องขีดเก็บผักขี้เหล็กเฮาสิสอนกุ้ง
ไผ
ถ้าสิโง่เสียยังเสียยาเอาโลดแมลงก็สิไปเอาส่วนขีดไปเบิ่งผักอีหุ่ม
กะโลเพิ่นกะโลน่ะจักไผ
โศกน้อยก็นอน นอนยังบ่ตื่น กินข้าวปะนาง เอากระสิลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์ส่องน้องพาโศกแน่เด้อพี่น้อง ตาลงน้องสอนกุ้งอีกก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขสุขคน